หากวันนี้มึงยังไม่ตายมึงไม่มีสิทธิ์ท้อต้องสู้ต้องทนเพื่อคนที่รอจะเจ็บจะช้ำต้องทำต่อไปหากวันนี้ชีวิตของมึงยังคงมีลมหายใจพ่อแม่ของมึงนั้นต้องสบายโอ้
เจ็บมาหนัก เจอมาเยอะ สำหรับชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีตุล และชาวราศีพิจิก พูดง่ายๆว่าทั้งห้าราศีนี้เจอมาหนักจริงๆ ในรอบปีที่ผ่านมา และในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับหลายๆราศี โดยเฉพาะชาวราศีพฤษภ ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล และชาวราศีพิจิก คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับสักที ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าในราศีพฤษภวันที่ สามสิบ เมษายนในปีนี้ นั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภและชาวราศีพิจิก คุณเตรียมพร้อมรอรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณได้เลย โดยเฉพาะความเจ็บปวดเรื่องของความรัก คนรักคู่ครอง ใครที่กำลังรอ บุพเพสันนิวาส รอคู่แท้ของคุณ เขาจะมาถึง หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายน คุณจะมีความสุขในเรื่องของความรัก รวมไปถึงคู่ปัตตนิคู่สัญญา และชาวราศีพฤษภ คุณจะมีความสุขมากขึ้น จากที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ ส่วนชาวราศีเมษเป็นปีทองของคุณ เนื่องจากดาวพฤหัสเข้ามาในราในราศีหรือภพการเงินของคุณ และชาวราศีตุลก็เช่นกัน เรามาดูกันว่านอกจากลัคนาดวงต่างๆแล้วดาวต่างๆแล้วไพ่ยิปซีบอกว่ายังไงบ้าง ขอจับไพ่ถึงทั้งห้าราศีนี้ ก็สำหรับใครนะคะที่มีแฟนนะมีคนรักอยู่ในห้าราศีนี้ก็ฟังด้วยนะคะ ใบที่หนึ่ง สามดาบ Three of Swords ใบที่สอง The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา ความเจ็บปวดที่ผ่านมา รักสามเศร้าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง สิบไม้เท้าคุณเจอมาหนักจริงๆ หนักจริงๆสำหรับสิบไม้เท้า และใบเป็นนี้หมายถึงชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ แล้วก็ Devil คุณเจอมาเยอะจริงๆ ค่อนข้างที่จะหนักมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งถูกหลอก ทั้งถูกโกงนะคะ บาง บางราศีนะ บางท่านเนี่ยถูกโกงด้วยนะ เพราะว่า Devil เนี่ยมันจะถูกโกงด้วยนะคะ เพราะความใจดีของคุณนั่นเอง Six of Pentacles คุณเป็นคนที่ใจดีมากๆ จนบางครั้งคุณถูกโกงนะคะ ถูกโกง ถูกหลอกให้เสียเงิน ให้เสียทรัพย์ และรวมไปถึงการถูกหลอกให้รักด้วยเช่นเดียวกันนะ มาดูซิว่าสำหรับปีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ The Sun พระอาทิตย์ขึ้นแล้วในชีวิตของคุณ นี่คือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ทั้งห้าราศีคุณเตรียมได้เลย The Sun ขึ้นแล้ว มาดูใบต่อไปนะคะ High Priestess นะคะ อันนี้คือเป็นเรื่องของความคลุมเครือนะหรือเสน่ห์หรือความไม่ชัดเจนที่ผ่านมานะจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูต่อนะ Three of Wands ไพ่ของการขยับขยายหรือรักทางไกลรักออนไลน์ด้วยนะคะเดี๋ยวจะแปลความหมายพร้อมกันทีเดียวเนาะ นะคะ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญขึ้นมาเข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ที่เป็นผู้ชายก็จะได้เป็นอัศวินถือเหรียญสำหรับท่านที่เป็นผู้หญิงคุณจะมีอัศวินถือเหรียญนำความพร้อมและความรักมามอบให้กับคุณและคุณจะเจอกับคู่ชีวิตนะคะโอเคสำหรับทั้งห้าราศีนะ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้นเป็นเรื่องดีค่ะไพ่ยิปซีนะคะ confirm ออกมาเช่นเดียวกันกับทางโหราศาสตร์ไทยเช่นเดียวกันนะคะที่ผ่านมานั้นลาอาชาวราศีที่เอ่ยไปถึงเมื่อตอนต้นคุณเจ็บปวดมากกับความรักสามเศร้าหรือความรักที่มีมือที่สามการเข้ามาแย่งชิงหรือบางท่านนะคะเป็นมือที่สามซะเองด้วยนะคะในความสัมพันธ์เนาะ ก็สิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณคุณหนักค่ะแล้วก็เหนื่อยมากในความสัมพันธ์นี้เหมือนถูกพันธนาการไว้คุณออกจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ทั้งที่มันเจ็บปวดมากๆแต่คุณก็ออกมาไม่ได้ เพราะอะไรเพราะความใจดีของคุณนั่นเอง และบางท่านนะคะคุณอาจจะถูกหลอกให้เสียเงินด้วยหลายๆคนนะคะอาจจะโดนสแกมเมอร์หลอกเอาด้วยนะคะในปีที่ผ่านมาของคุณก็ถือว่ามันผ่านไปแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและนะคะกงล้อโชคชะตาหมุนแล้ว สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พระอาทิตย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะโดยเฉพาะชาวราศีพฤษภและชาวราศีพิจิก ดาวอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะดาวอาทิตย์ขึ้นแล้วสำหรับดาวอาทิตย์แล้วนะคะคือ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นคือพระอาทิตย์ที่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณชีวิตใครที่คลุมเครือมืดมนนะคะคุณกำลังจะพบเจอกับความสดใสแล้วค่ะและในขณะที่ High Priestess อันนี้บ่งบอกถึงเสน่ห์นั่นเองนะคะเสน่ห์หรือบางอย่างที่คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า อันนี้เป็นเรื่องของพลังงานนะคะพลังงานและสำหรับสายมูทุกท่านนะคะใครที่เป็นสายมูนะคะในห้าราศีที่อาจารย์บอกนะคะสายมูเต็มตัวได้เลยพลังงานมูคุณมาเต็มมากนะคะมาเต็มเยอะจริงๆนะคะแล้วก็นะคะเรื่องของรักทางไกลรักออนไลน์หรือการขยับขยายสาขาขยับขยายงานที่ทำนะคะก็จะค่อนข้างที่จะดีมาก อัศวินถือเหรียญค่ะโดยเฉพาะชาวราศีเมษนะปีนี้นะคะเป็นปีที่ดีที่สุดเลยสำหรับเรื่องการเงินและการงานของชาวราศีเมษคุณกำลังจะเป็นอัศวินถือเหรียญคุณกำลังจะถือเหรียญแบบนี้เลยนะคะ อะไรต่างๆที่ผ่านมานะความลำบากที่ผ่านมาหรือความ ความไม่พร้อมต่างๆที่ผ่านมาจะหมดไปสักทีเมื่อมันถึงปีนี้ของคุณและเป็นปีที่คุณจะพบเจอกับคู่ชีวิตค่ะ Two of Wands นั่นคือ Soulmate นั่นเองนะคะคุณจะพบเจอกับคนที่ใช่คู่ชีวิตที่สดใส คนที่ใช่ที่คุณรอมานาน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักเชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ